ครับสวัสดีครับพบกับผมหนึ่งผลงานเพลงครับเพลงนี้ครับตำนานรักสถานโลกาครับผมเดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม ฝากไว้ให้น้องฝน2 4 6 8 10 12 14 16 18 20ด้วยนะครับผม ฝากให้พี่มัดพี่สิทธิชัยนะครับผม เลิกกันได้ไหมกับใครคนนั้นแล้วเราค่อยมารักกัน ให้มันสถานโลกา จะแค่ทำไม เมื่อใจมันปรารถนาชายโฉดหรือยิ่งชั่วช้าเพียงถ้อยวาจาของคน ให้โทษโมราหรือว่ากากีเมื่อรักไร้ทฤษฎี บางทีไม่มีเหตุผล รู้อยู่เต็มใจเห็นเธอมีใครทั้งคนเคียงคู่เป็นตัวเป็นตน ยังคงดิ้นรนแย่งมา ถึงจะปีนต้นงิ้วคงยังไม่ใช่ตอนนี้พ่อขุนแผนช่วยลูกทีให้รักนี้สมปรารถนา จะสร้างตำนานความรักสถานโลการะหว่างผู้หญิงชั่วช้ากับชายที่ไร้ศีลธรรม คงเป็นบุพเพสังสารให้มารักนี้ไม่ปรารถนาให้ใครคนใดต้องช้ำแต่มันจนใจ เหมือนฟ้าสั่งมาให้ทำ เพื่อแกล้งให้หัวใจช้ำทางเลือกให้ทำไม่มี ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งผลงานเพลงครับผม ตำนานรักสถานโลกานะครับผมของหลงลงลายนะครับผมฝากไว้ให้พี่มัดนะครับพี่สิทธิชัยนะครับพี่เจซีครับเทพนุนะครับผมพี่ออตโต้นะครับผมพี่ว่างนะครับผม หรือว่ากากีเมื่อรักไร้ทฤษฎี บางทีไม่มีเหตุผล รู้อยู่เต็มใจเห็นเธอมีใครทั้งคนเคียงคู่เป็นตัวเป็นตนยังคงดิ้นรนแย่งมา ถึงจะปีนต้นงิ้วคงยังไม่ใช่ตอนนี้พ่อขุนแผนช่วยลูกทีให้รักนี้สมปรารถนา จะสร้างตำนานความรักสถานโลการะหว่างผู้หญิงชั่วช้ากับชายที่ไร้ศีลธรรม คงเป็นบุพเพสันสร้างให้มา รักนี้ไม่ปรารถนาให้ใครคนใดต้องช้ำ แต่มันจนใจเหมือนฟ้าสั่งมาให้ทำ เพื่อแกล้งให้หัวใจช้ำ ทางเลือกให้ทำไม่มี ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งผลงานเพลงครับผม ตำนานรักสะท้านโลกาครับผม